ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬของเราเด้อ มื้อนี้เราสิขึ้นภู สิงห์ ไปปั้นน้ำอ้อยให้เพิ่น จักหนึ่งคืนเวลาไปค้างคืนที่เพิ่นเลย แต่ว่าเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเที่ยวนี่ เพราะว่าเราไปอยู่เมืองไทยเมืองลาวเดินไปอยู่กรุงเทพเดิน เราเคยมาตั้งแต่สมัยเด็กน้อยสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วพุ่นล่ะ เคยมาตัดแขมตัดฟอยนะเอาเอาแขมเบ็ดฟอย แขมหลายเด้อบ่มีปลาอย่างนี้แถวนี้มีแต่ปลาแขมปลาเหล้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบแล้วจำทางไม่ได้แล้วว่าทางไปอันใดเป็นภูสิงห์อันใดเป็นภูคีรีวงค์ อันใดเป็นอันใดเราต้องงมทางไปแล้ว เพิ่นว่าไปวัดหลวงปู่เบงจิติธัมโม วัด เปียงเหรอเอ่อ อืมจำบ่ค่อยได้เดี๋ยวค่อยติดตามไปนำกัน ติดตามไปนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไอ้มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหาว่าจ้างเฮาก็คือ เฒ่าแก่ใหญ่ใจบุญแห่งอำเภอศรีวิไล
วัดป่าคีรีวงศ์
โอ้ฮอดแล้วตัวนี้
มีมาเล่าพี่ละ เอา ลงแทน เจดีย์อยู่ไสฮะ ขึ้นไปเทิงอยู่วะ ฮะ ฮะ บ่แม่นอันเพิ่นอันจองไว้แล้วว่าซั่น เอาขึ้นไปให้เพิ่น เพิ่นอยู่ไหนของเพิ่นอยู่ไหน โอ้ยใจว่า เจดีย์อยู่หมดเลย
ขึ้นไปใช้
เจดีย์อยู่หมดเลย
ขึ้นไปใช้ครับเกี่ยวขึ้นไปให้โรงงานบ่
เออเบอร์เพิ่นเพิ่นจองไว้แล้วครับ เพิ่นให้เป็นเจดีย์ครับ
แม่นบ่เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปนะทุกคน
ว่าหลังเจดีย์โรงงานเลยโรงงานเลยของวัดที่ไหน
โรงทานของวัดครับโรงทานที่นี่ได้ครับ
บ่แม่นบ่ได้ของวัดนะ
ของวัดบ่
ของวัดเลยนะ
ผมก็บ่รู้ได้ว่าของวัดอยู่หม้องไหน
แล้วอันนี้เป็นเจดีย์บ่
ครับครับ
ผมขึ้นไปเบิ่งเลย
ขึ้นไปเบิ่งก็ได้ครับขึ้นไปเบิ่งก็ได้
โอ้ รถผมขึ้นไม่ได้หรอก
ขอโทษถามเพิ่นนะ
น้ำอ้อยหวานๆเจ้าภาพเจ้าศรัทธากะ ยาแม่ สิริพรหรือเจ้สิริพรวัสดุก่อสร้าง มื้อนี้เราก็ได้ผู้ซอยบ้านสมุพร มาเฮ็ดซอยครับสันตายผู้เดียว พูดแล้วเที่ยวขึ้นเสียงเทิงพุ่น เจ้าภาพเพิ่นก็จักอยู่ไสอยู่ไสอยู่พุ่นล่ะ ขวดไปเลย
ยกต้นตาทำเอกของ ก็คือท่านพระครูสุนทรวิหารธรรมหรือองค์หลวงตาใหญ่สตปาโม เจ้าอาวาสวัดเจดีย์คีรีวิหารหลวงปู่ม่วง
เอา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 ไว้รถเบียงล่ะ
ได้เห็นว่า ควรให้มีการก่อสร้างเจดีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุอัฐธาตุและ
เอาไว้นี่เบิดรถ
บริขารของหลวงปู่เทสตธัมโม
เออเอาเอาไว้เบิดรถนะ
เป็นเพื่อเพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงพระคุณของหลวงปู่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อสร้างเจดีย์จำนวนหนึ่ง
วัดโพธิ์ศรีวิไลเหรอ
ก็ น้ำน้ำมนต์ ท่านได้ ในการ สวดมนต์
โอ้
ที่
ห่อนใส่ตัวนั้นก่อน
เออ
เต็มพูด
เครื่องอัฐบริขารหลวงปู่วันนี้โชคดีนะครับพี่น้อง มีคณะนะครับพระอาจารย์ มาพา นะครับมาพาปฏิวัติมาพาสวดนะพาสวดพิเศษถ้าผู้ใดบ่ได้ร่วมคณะนี้โอ้ย มาบ่ฮอดนครคีรีเด้อนะครับ สวดพุทธาภิเษก คณะนี้เป็นคณะทางไกลติดงานบ่ธรรมดานะครับมื้อนี้ จากธรรมะสวด มาจากอำเภอบ้านม่วงเนี่ยก็ฟ้าวมามาถึงนครคีรีแห่งนี้ฟ้าว เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเพิ่นก็ได้ให้ออกตนญาติโยมบูชาเทียนน้ำมนต์ทั้งสี่แก่แก่ละ หนึ่งพัน บาทตอนนี้ก็ เหลืออยู่บ่ท่านพ่อ ยังบ่ นะครับตอนนี้ก็ สามเล่มมีเจ้าภาพแล้วเหลืออีกหนึ่งเล่มใช่ไหม
โอ้เนี่ย
หา
วัดคีรี
พันอาจารย์
บงกช
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับผมท่านผอช่วยลงชื่อให้ท่านเจ้า
พระเจ้าพุทธาภิเษก
เอ อถ้าใครรู้สึกวิศีรษะไม่ค่อยสบาย
เอาอะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะขึ้นไปข้างอีก โอ้ไปกลางเต็นท์นอนคือเขาเจ้าว่าวะ พูดเรื่องพูด เป็น เอกพิธีพุทธาภิเษกบ่
สัมปันโนเนสังสยังโสโก โนภะคะวาภะคะปริญจาคัมปารมีสัมปันโนเน สังสยังโสโก โนภะคะวาชีวิตปริญจาคัมปารมีสัมปันโนเน สังสยังโส โก โนภะคะวาพุทธปริญจา
ปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวาภริยา
ปริญจาคัมปารมีสัมปันโน เน สังสยังโส โก โนภะคะวา
ติวิทจ
ริยาสัมปันโน เนสังสยังโส โก โนภะคะวาโล กันทจริยาสัมปันโน เนสังสยังโส โก โนภะคะวายาตันทจริยาสัมปันโนเนสังสยังโส โก โนภะคะวาพุทธันทจริยาสัมปันโน เน
สังสยัง
โส โก โนภะคะวาติเวทสุจริตสัมปันโน
เมื่อนี้รถน้ำอ้อยเฮาก็ รถน้ำอ้อยคั้นสดเฮาก็มา ประจำอยู่ที่ วัดป่าคีรีวงค์ เอาได้มองล้างอ้อยแล้ว เสียที่จะล้างผู้เดียว <laughs> ร้อยกว่าโล มันสิแล้วง่ายบ่บัดนี้ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮาก็ ร้านสิริพรวัสดุภัณฑ์ บริษัทแพรวา อินดัสทรีจำกัด พลอย แพรว เพิ่นเป็นเจ้าภาพ เฒ่าแก่ใหญ่ใจดีแห่งอำเภอศรีวิไลเด้อสาธุสาธุน้ำเพิ่น เพิ่นหาประจำมาละ เพิ่นเป็นเจ้าภาพประจำ เอาเพิ่นก็สวดพุทธาภิเษกโอ้ม่วน อ่ะ มื้อนี้เฮาคือสิได้นอนนี่ล่ะมื้อนี้ อ้าว ขณะนี้เวลาตีหนึ่ง เอาไปได้เครื่องนึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว พระเพิ่นก็บ่แล้วดอกเพิ่นก็ยังสวดอยู่ พูดละตีเลย เพิ่นว่าบ่แน่อาจสิเป็นตีสามตีโอตีสี่ตีห้า พอดีเฮาได้หมู่ อ่า แต่ก็บ่ไกลหมู่ดอกว่าอยู่นี่ก็ได้ ได้อยู่ได้อยู่ พอดีเหมาะเลยครับ คนมักห้องน้ำ <laughs> คนมักห้องน้ำพอดีกันเลย อุปกรณ์เขาก็ขนมาทั้ง เต็นท์เขาก็เอาว่าเอามานอนนี่เลย โอ้ สู้ๆเด้อพวกหลามือ ตอนเที่ยงไอ้ไอ้ตอนขึ้นมาเกือบขึ้นบ่ได้โอ้ย สู้ๆสู้ๆเดี๋ยวมื้อเฮาก็กลับบ้านแล้ว เอ้อ มองหลับมองนอนเฮา โอ้ได้ฟิวได้บรรยากาศกันได้เลย ตอนมาไอ้น้ำแข็งหยดใส่ผ้าห่มเปียกเบิดเลย โอ้ย ใกล้ละใกล้ละ ใกล้จะเสร็จแล้วจะนอนสักงีบ แล้วค่อยมาปั่นจะมาตื่นทันบ่ล่ะบัดนี้ ยกสุดท้ายแล้ว ยกสุดท้ายแล้วเหลืออีกหน่อยนึง โอ้ยเฮาเหลืออีกหน่อยเดียว เอา เราก็สู้มาจนยกสุดท้ายแล้ว เบิ่งนาฬิกาโมง ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสามสิบเก้า ว่าไปยัง <coughs> มาอยู่นี่บ่มีผู้บังคับเพราะว่า ฟ้าวนอนเด้อ ฟ้าวนอนเด้อ แม่บ้านแม่บ้านบังคับ <laughs> ให้นอนได้เว้น ทีเดียวสบายเลย ตัดคลิป ตัดคลิปแล้วก็เอาก็เบิ่งโทรศัพท์เล่นโอ้สบายใจเลย อยู่วัด เออ บอกตัวเองว่าสู้ๆ ว่าเป็นยกสุดท้ายแล้ว เอาตัดสินใจว่าเขาสินอนหรือเขาบ่นอน เพราะว่า ถ้าเขานอนผู้ใดปลุกเขาบัดนี้อ๋อ เกิดขึ้นบ่ทันก็จะเอาอย่างนี้ <laughs> เกิดโอ้พระมันพักยกแล้ว พระเพิ่นพักยก ก็ที่มีเป็นยกเป็นยกเป็นยกของเพิ่นที่พระอะไร ของเราก็เป็นยกสุดท้าย บอกตัวเองว่าสู้สู้ สาธุลำเด้อสาธุลำเด้อ เจ้าแม่เจ้าภาพ ร้านสิริพรวัสดุ ภัณฑ์ เพิ่นเลย <coughs> ยังก็เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่ใจดี เศรษฐีบุญ ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นเลยทุกงานนั่นแหละของเพิ่น เพิ่นทำเฮ็ดโรงทานบ่ว่า บ่ว่างานเล็กงานน้อยประจำ ผมพ่อเพิ่นรวยเนาะเพิ่นได้ทำบุญทำทานหลาย เฮาก็บ่ค่อยได้เฮ็ด ปานใดเฮาก็อาศัยเนี่ยนำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นหาเฮามา เฮาก็ ถวายแฮงแหน่ <laughs> เฮาก็ ถวายแฮงแหน่แล้วก็เฮาก็แถมนำ บ่ได้ว่า ราคาราคาเนี่ยบ่ได้ว่า บ่ได้ว่าเป๊ะๆเลย มีการแถมมีการ ถวายนำ ผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็ติดต่อได้เด้อกับพ่อตุนิด ถ้าอยู่เขตบึงกาฬเนี่ย ติดต่อมาโลด ราคาย่อมเยาก็มี มีถ้าถ้าเป็นสวนของพ่อตุนิดเองนี่ แถมหลาย แต่ส่วนอื่นเขาก็แถมหลายคือกัน แต่ว่าส่วนที่แถมบางเทื่อก็ ซอยซอยค่าน้ำแข็งค่าแก้ว <laughs> ค่าน้ำแข็งกับค่าแก้วต้องซอยแน่ท่านแหละ เพราะว่าเราบ่ได้ เราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดบุญเนาะ เราก็มีได้เฮ็ดแต่นี่แหละ น้ำอ้อยอย่างเดียว ทานน้ำทานนี่แหละเราก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คือเจ้าเนาะ เงินทองก็บ่ค่อยมีปานใดคุมื้อนี้ ขาดขาดอยู่ จักมันเป็นจั่งใดชีวิตนี่ สิหังสิมีกันเขาเจ้าก็บ่ได้หังมีดอกเอออยากทำบุญนำเพิ่นน่ะนะ เพิ่นว่ามาเท่านี้เฮาก็เอาให้เพิ่นเท่านั้นไป นั่นได้บ่หลายเฮาก็บ่เป็นหยัง แม่บ้านก็บอกอยู่บ่ได้บ่หลายก็บ่เป็นหยัง ได้แต่ค่าแรงเล็กๆน้อยๆก็พอ แต่ว่าอัน งานนี้ <laughs> เดี๋ยวมาผู้เดียวแม่บ้านมาบ่ได้เพิ่น เขาเจ้าบอกว่ามันขึ้นภูโอ้ยน่ะภูอันนั้นก็ได้ มันก็ขึ้นได้หน่อยนึงมันได้ขึ้นหลาย ติดตามไปนำกันเด้อว่าสิแล้วจักโมงจักยาม ว่าสิได้นอนบ่มื้อนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ ติดตามนำกันว่าพ่อตุนิดสิตื่นทันเพิ่นบ่พ่อตุนิดสิหลับเพิ่นบ่ และสิปั่นทันเพิ่นสันจังหันตอนเช้าบ่ เพราะว่ามาคนเดียวครับขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่ติดตามนำกัน ที่ ช่วยผลักดันพ่อตู้นิดเด้อผู้เฒ่า เป็นกำลังแรงใจให้ผู้เฒ่าเนี่ย ขอบคุณครับ